นี่ก็คือต้นกล้วยป่าที่อยู่ในสวนนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เราจัดเก็บใบกล้วยป่าแห้ง เราจะเอาใบกล้วยป่าแห้งคาต้นในลักษณะอย่างนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ใบกล้วยป่าแห้งมันก็จะแห้งคาต้นแล้วตัวอ้อเองก็เก็บลงมาค่ะเพื่อน เก็บลงมาเพื่อทำการจัดส่งนะคะ กล้วยป่ากดใบกล้วยป่าลงในกระสอบเพื่อไปทำการหั่นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ใบกล้วยป่าแห้งนะคะ ประมาณนั้น ผลกล้วยป่ากล้วยเถื่อนนะคะเพื่อนเป็นแบบนี้ใครจะสั่งผลก็ทักมาได้นะผลอ่อนๆ ใบกล้วยป่านะคะ เราก็จะมาทำการหั่นแบบนี้นะคะเพื่อน หั่นเสร็จนะคะ เพื่อให้เวลาต้มเราก็กำกำล้างล้างแล้วก็ต้มได้ง่าย ต้มครั้งละหนึ่งกำมือนะคะเพื่อน เสร็จแล้วเราก็นำมาบรรจุถุงแบบนี้นะคะ เมื่อถึงเวลาที่จะจัดส่งเราก็จะแพ็คเป็นใบกล้วยป่าแห้งในลักษณะอย่างนี้นะคะ ส่งให้กับเพื่อนๆที่สั่งใบกล้วยป่าแห้งกันเข้ามา ใครๆสนใจก็สั่งเข้ามาได้ตลอดที่เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ